อ่ะตัดผมมายืนอะไรเนี่ยทำวิดีโอเลย
ไม่ไม่ต้องถ่ายรูปให้หน่อยถ่ายรูปแบบก่อนก่อนหลัง
ไม่พ่อไม่เคย ตอนหลังนะ
เออ
อืม
หนึ่งรูปถ่ายสองรูปนะเอ้ยถ่ายรูปพ่ออย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
อันนี้ใครจะตัดเนี่ย
ไม่ไม่
อืมอ่ะ
อืมโอเคมือสั่นไหมนะไม่ต้องถ่ายเออเออถ่ายแล้วแต่
เออเขาถ่ายไปเถอะ
เออถ่ายไปเถอะ
อันนี้ถ่ายอะไรอันนี้ถ่ายวิดีโอนะ
อืมถ่ายมาตั้งนานแล้ว
มันต้องใช้หนังไม่ใช่เหรอลูกเอานี่เหรอ
เออหนังยางดิ
หนังยางกี่ได้หนังเต็มสองใช่ไหมสองเส้นเหรอ
ไม่รู้ไม่เคยทำ
อ้าวไม่เคยผมยาวไง
เวลาร้อน
เป็นคี เป็นคีอานุริฟทั้งชีวิตอ่ะ
เห็นเห็นผู้หญิงคนนั้นมาทำนี่แล้วก็นี่นี่
ต้องต้องก้มก้มมัด
อ๋ออันนั้นมันนั่นผู้หญิงคนนั้นมันทำมันตัดสั้นอันนี้เราจะเอาข้างหลังไงจะไปทำแบบนี้ทำไมอ่ะแล้วก็ข้างหลังมันไม่ใช่เหรอ
มันก็ตัดสั้นหมดแหละไม่รู้ทำไปเถอะอืม
อืม อ่ะฮัทนั่งแล้วกันนะ
อ่าอันนี้จะเอาไปขายนะ
อ๋อ
นั่งหรือยืนแม่
ถ้าไปขายได้เป็นหมื่นนะเนี่ย
นั่งหรือยืน
มันก็เวอร์ไปละหมื่น
ให้ฮัทนั่งหรือยืนแม่
นั่งกันนะ
เออนั่งก็นั่งไปเถอะ
นั่งบนโต๊ะดีไหมฮะ
นั่ง
อ่า
นะ
บนโต๊ะอ่ะ
เอาเก้าอี้เก้าอี้นั่งบนโต๊ะโต๊ะกินข้าว
อันนี้คลิปอันนี้คลิปมันจะ TikTok หรือมันคลิปอะไรเนี่ย
อันนี้ของตัวเองอะไรเนี่ย
ไม่แล้ว ก็อัดอัดไว้ไม่ต้อง TikTok เขาก็อัด
เอา
อัดเก็บไว้อะ
อ้าว
ไม่ต้องไปใส่เอฟเฟกต์อะไรทั้งนั้น
เต้ถ่ายรูปเต้อย่างเงี้ยเต้
อ่าเรารีบๆตัดเถอะเดี๋ยวคลิปมันจะยาว
เอาไปเต้
เดี๋ยวคน
มาถ่ายรูปแป๊บเดียวถ่ายอย่างเงี้ยน่ารักดีเลยเหมือนลูกสาวเหมือนเพื่อน
ก็นี่ไงก็หยิบถ่ายเดี๋ยวเนี่ย
อืมถ่ายแบบ
เหมือนลูกสาวอะไร
ก่อนก่อนหลัง
อ๋อใครเอาไม้นี่มาวางไว้ตรงนั้นอะ
ใครล่ะ
โอ้โหช่างมันเลยแม่ฮัทจะเห็นผมโอ้ให้ฮัทอย่างกับดารา
<laughs> อืม
โอ้โห
แม่นี่เขาถ่ายรูปเก่งๆเนาะ
อืม
เกรงไม่ใช่เก่งนะ
อ่าแม่ตัดก่อนเร็ว
โอ้โอเคอันนี้คือคืออันนี้จะไม่ทำแล้วใช่
พอแล้ว
อันนี้ตัด
ไหมเนี่ย
พอแล้ว
ตัดตัด
โอ้ยถ่ายเลย
ตัดอย่างนี้เลยนะเอาขึ้นมานี่เสียดาย
อืม อืม
อืม
กี่เซนเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าอย่างนี้เลยนะ
จากข้างบนข้างบนดิเออเกือบแล้วอะไรเนี่ยโอ้
เออแต่บนหนัง
คิดถูกไหมเนี่ยให้แม่ตัด
บายบายลูกครับ
อืม
บายบาย
รู้สึก
จับแน่นๆอ่ะ
บายบาย
อ๋อ กรรไกรก็ไม่คมอีกโอ้ยเจ็บแน่เลยลูกอ่ะ
อืม
กรรไกรก็ไม่คมเลยถึงว่าต้องไปร้านตัดผมเนาะ
โอ้ยตายละ
แล้วให้มันเป็นเออเดี๋ยวค่อยดูคลิปนะ
อ๋อเพราะผมมันหนามากตัวเอง ถ้าเป็นผมเขาแงบเดียวอะ อันนี้มันผมมันหนาไง
อ่า โอ้รู้สึกถึงหนังหัวเลยอะ
เจ็บเจ็บ
อ้าว
ไม่เจ็บไม่เจ็บ
ตัดแรงๆสิไม่เจ็บใช่ไหม
อ้าว
ไม่เจ็บมันตึงโอ้ฮะผ่าน
โอ้โห อ้าวลูก
ไม่ อ่ะต่อต่อต่อ
<laughs> ต่อต่อต่อแบบไม่ต้องนี่ไม่ต้องวางก่อนวางไว้ก่อนเอออ่าวางไว้
เดี๋ยวถ่ายรูปก่อนก็ได้นะ
เฮ้ยวิผมของคุณแม่
ถ่ายไปครึ่งนึง
ไม่ต้องหรอก
ครึ่งนึง
มัน
น่าจะได้สบาย
แต่อันนี้ต้องตัดลงสูงๆหนึ่งเพราะมันสูงนะมันขึ้นมาตรงนี้
อ่าตัดลงสูงๆไปเลย
อืม
มันนี่ไป
ไม่เป็นไรหรอกเราตัดไล่กัน
เราเดี๋ยวตัดให้พ่อไปเลย
แล้วค่าไปถ่ายน้ำมันเครื่องเหรอเนี่ย
อืม
อ้ายเจ็บแขน
แล้วเจ็บแขนเหรอ
มือมือ
ให้ให้พ่อตัดนะ
ไม่ต้องหรอกไม่ใช่ออกบวช
อืม คนละข้าง โอ้โห ไปเลยแม่ไปเลยโอ้ฮะอยากเห็นมากเลยตอนตัด เสียงสนุกมากเลย
แต่ อือหืออือหือแต่อยากได้มันเป็นของตัวเองมากผมแบบนี้
โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย
เอาละเอาละเอาโอ้โอ้โอ้โหคนตัดจนหอบ
อืม
ถ้าถ้ากรรไกรมาคมกว่านี้นะ
แต่ท่านใจคมน่าจะดีกว่านี้เนาะ โอ๊ย
ก็บอกให้ไปตัดที่ร้านที่ร้านไม่เชื่อกัน
ก็แม่ไม่ไว้ใจ
อ่ะ
ก็ร้าน
ช่าง
เขาไม่เก่งแบบเรา
โอ้โห เมื่อกี้ตัวเองจะตัดข้างล่างอยู่แล้วด้วย
อ่า very good แม่
โอ้ย
very good แถวคณะ
อ้าว my god my goodness อ่า
ยังอีก
อืม
เออหลุดแล้วหลุดแล้วถ่าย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 
เย้
อ่ะถ่ายรูปดีกว่าแม่ถ่าย
ถ่ายรูปถ่ายรูปข้างหลังเลย
ไม่ใช่เอาเอารูปไปแพดดิถ่ายรูปไปเลย
โอ้โห
อ๋อ เดี๋ยวถ่ายฮะถ่ายเองฮะถ่ายเอง
ติ๊กตอกมาตอนนี้จะทำติ๊กตอก
อืมดูดิ
แม่ตลกจริง
โอ้ยอย่าดิ้นดิฮะไม่ได้ถ่ายวิดีโอ โอเค เดี๋ยวแม่ถ่าย
ๆถ่ายหลังทั้งลูก
แม่ถ่ายรูปให้ฮาร์ดหน่อย
ติ๊กตอก
ไม่เอาอย่าจ้าจี้ถ่ายหลังลูกอ่ะเอ้า
ไม่ฮาร์ดฮาร์ดหมายถึงว่าถ่ายให้ฮาร์ดหน่อยจริงๆพ่อก็ได้ใครก็
ถ่ายข้างหลังอ่ะ
โอ้ดูดิผมฮาร์ดสวยอ่ะเท่าของแม่สองเท่าอ่ะ
เร็ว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 ถ่ายแล้วท้าจะไป
ไหนอะถ่ายไหน
เนี่ยถ่ายแล้วก็ด้านหลังไง ไปถ่ายหน้าทำไม แล้วก็ถ่ายหน้าอีกทีก็ได้โอ้โหแม่เขากดช้า เอาละอำลาละบายละคลิปยาว อ่ะ ดูหน้าตอนนี้
อืม